ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ โครงการจังหวัดสะอาดจังหวัดนครปฐมครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับในโครงการจังหวัดสะอาดนี้นะครับก็มีทุกภาคส่วนนะครับที่ท่านผู้ว่าให้รณรงค์ให้ลดปริมาณขยะเปียกในหลายรูปแบบ แล้วก็โครงการหนึ่งก็คือการใช้จุลินทรีย์จิตอาสานำข้าวในการย่อยสลายลดกลิ่นและไม่ให้เกิดหนอนของขยะเปียกต่างๆนะครับและวันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับโดยการเปลี่ยนขยะเปียกใบไม้พร้อมกัน ให้ย่อยสลายกลายเป็นดินไม่มีหนอนขึ้นและไม่มีกลิ่นเหม็น มันไม่เพียงเท่านั้นครับสิ่งที่เกิดตามมาก็คือว่า ไม่ว่าเราจะใส่ขยะเปียกลงไปเท่าไหร่เท่าไหร่เต็มขนาดไหนเต็มจนล้น ล้นขนาดไหนท่านย้อนกลับไปดูใน YouTube นะครับจุลินทรีย์จิตอาสานำข้าว นะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่283แล้วนะครับ ย้อนหลังขึ้นไปเรื่อยๆท่านก็จะได้เห็นวิวัฒนาการของการ เปลี่ยนเศษขยะเปียก ให้เป็นดินหรือหายสาบสูญไปด้วย ล้อยางรถยนต์ที่บอกว่าหายสาบสูญไป เนื่องจากอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม ก็เนื่องจากว่าเมื่อจุลินทรีย์นะครับจิตอาสานำข้าวเหล่านี้นะครับที่มีมากมายและขยายง่ายเขาไม่กินกากน้ำตาลเขากินน้ำทิ้งครับน้ำซาวข้าวน้ำแช่ข้าวเหนียวน้ำล้างก้นหม้อเหล่านี้นะครับ เป็นตัวเรียกไส้เดือน ให้มาชุมนุมกันอยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก หมายความว่า ล้อยางรถยนต์ที่ตั้งอยู่ตรงนี้เขาได้สัมผัสกับพื้นดิน ไม่ว่าเราจะใส่ขยะเข้าไปเท่าไหร่ เศษอาหารลงไปเท่าไหร่ ไม่เน่าไม่เหม็นไม่มีหนอนแต่ภายใต้พื้นดินนี้กลับเพิ่มปริมาณของไส้เดือนมหาศาล เป็นเหตุให้การใส่ขยะเปียกลงไปในล้อยางรถยนต์ไม่จบไม่หมดสิ้น มีแต่ยุบตลอดเวลา จนวันนี้ต้องตัดสินใจ เปิดกรุดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้ดินสักเท่าไหร่แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูกันก่อนว่าที่ลุงอ๊อดพูดนั้นน่ะเป็นความจริงไหมว่าดินบริเวณนี้นะครับมีไส้เดือนอยู่มากมายเหลือเกินดูนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเห็นไหมฮะสัมผัสลงไปนิดเดียวก็ เป็นไงครับท่านผู้ชมสยดสยองไหมครับ ท่านผู้ชมครับมันมากมายก่ายกองเหลือเกินเห็นไหมฮะยัวเยี้ยไปหมดเลย ท่านผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยววันไหนถ้ามีใครมาเยี่ยมลุงอ๊อดที่บ้านนะว่าจะให้ขุดดินตรงไหนก็ได้ ให้มาดูกันว่าไส้เดือนมันเยอะขนาดนี้จริงๆนะครับ ครับ เปิดล้อยางรถยนต์ออกมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ชมกันว่า ลักษณะการใช้ล้อยางรถยนต์เป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถยก สองชั้นแรกลงมาได้ก่อนสบาย นะครับ ลักษณะเศษอาหารที่ย่อยสลายกลายเป็นดินแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนำใส่ถังดูเดี๋ยวจะได้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ส่วนใบไม้ด้านบนยังคงไม่ย่อยสลายเล็กน้อยเพราะว่ามันไม่ได้รับความชื้นนะครับส่วนข้างล่างเป็นดินหมดแล้วครับ เห็นไหมครับ เศษอาหารย่อยสลายอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมให้ท่านเห็นเลยอ่ะเดี๋ยวจะดูข้างล่างเป็นยังไงนะครับยกออกไปเลยฮะตักไปเดี๋ยวขอถ่ายดูนะฮะให้ท่านผู้ชมดูตามไปนะครับเนี่ยฮะเศษอาหารใบไม้ย่อยสลายกลายเป็นดินแล้วเราก็กำลังจะตักใส่ถังนะครับอ่ะลุยต่อยกล้อออกได้เลยนะครับ เรายกล้อออกไปเป็นอันที่3นะครับยกล้อขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ยอมใส่ถุงมือเดี๋ยวท่านผู้ชมดุลุงอ๊อดไว้ตรงข้างนอกครับไว้ข้างนอกเลยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนั่นน่ะกองดินทั้งหมด โอ้โหวันนี้ดินได้เยอะมากเลยนะครับ เอาละ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับลุงอ๊อดก็จะสาธิตต่อตรงจุดนี้นะครับวันนี้เรามีขยะเปียก จำนวน4ถังใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วดูปฏิกิริยาของเขานะครับว่าใส่ไปแล้วกี่วันยุบถ้าเป็นล้อยางรถยนต์ต้องบอกว่ากี่วันยุบไปแล้วใส่ได้อีกเท่าไหร่ อยากรู้ว่าใส่ได้อีกเท่าไหร่ต้องย้อนไปดูใน YouTube ก่อนหน้านี้นะครับมหาศาลจริงๆไม่น่าเชื่อเลยครับว่าที่ลุงอ๊อดพูดจริงๆ27วันนะครับดินที่เกิดจากเศษอาหาร เศษอาหารกลายเป็นดิน27วันจริงๆ ท้ายซึ่งเต็มไปด้วยดินทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมดูตามกันไปนะครับห่วงสุดท้าย ซึ่ง การใช้ ห่วงล้อยางรถยนต์นะครับในการเปลี่ยนเศษอาหารเนี่ยให้เป็นปุ๋ยเป็นดินแบบนี้ ทดลองไปเยอะมากครับทดลองไว้ไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ แล้วมีครั้งหนึ่งครับที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับส่ง12ขุนพลนะครับมาที่บ้านลุงอ๊อดมีท่านพลตรี จำชื่อไม่ได้แล้วครับท่านมาทำการสาธิตไว้ครั้งนั้นก็จริงๆนะครับ27วันก็เป็นดินจริงๆลุงอ๊อดก็ได้ถ่ายวีดีโอไว้ด้วยช่วงนั้นนะครับ ท่านสาธิตโดยล้อยางรถยนต์ให้เห็นกันโอ้ยังมีเศษถุงแกงด้วยนะครับมีหนังยางหนังสติ๊กเยอะมาก วันนี้นะครับเป็นวันที่16มีนาคม2567นะครับ เราได้ดิน ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา มากมายผมคิดว่ากระบะนี้จะยกไหวหรือเปล่านะครับเยอะมากเลย ดูไปด้วยกันนะครับมีเปลือกไข่ เศษกระดูกเล็กๆนะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับ อย่าพยายามอย่าใช้มือนะครับใส่มือในถุงนะครับ เพราะว่าผู้ชมก็จะตำหนิลุงอ๊อดได้โอ้โหหนังยางเยอะมากเลยเนื่องจากว่าเศษอาหารบางทีเป็นแกงมีอะไรนะ มีหนังยางโอ้มีตัวด้วงด้วยนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้อยู่ในบรรยากาศที่แบบ ศูนย์การเรียนรู้แบบนี้นะครับคนที่จะมาเรียนรู้มาทำให้ท่านดูเนี่ย คงหาได้ยาก นะครับ คงต้องมีงบประมาณคงต้องมีทุนในการศึกษาเรียนรู้สำหรับลุงอ๊อดนี่ครับเต็มใจที่ทำให้กับสังคมครับไม่หวังผลตอบแทนนะครับไม่เล่นการเมืองไม่ต้องการเงินไม่ต้องการอำนาจหรือไม่มีอะไรนะ มีแต่อย่างเดียวคือต้องการที่จะเดินตามรอยพ่ออย่างที่เรา ปฏิญาณกันไว้นะครับเราจะเดินตามรอยพ่อด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราก็ทำจริงทำอย่างต่อเนื่องถึงพ่อจะจากเราไปนานแล้วนะครับเราก็ ทำตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนเราสืบสานปณิธานและต่อยอดไปเรื่อยๆและการลดปริมาณขยะเปียกเนี่ย มันเป็นการช่วยชาวบ้านช่วยสังคมช่วยโลกเรานะครับให้ลดภาวะโลกร้อนแล้วก็ความวิปริตแปรปรวนของสภาพอากาศ เนื่องจากว่าประเทศไทยเราก็ไปทำ MOU กับนานาอารยประเทศนะครับองค์การอนามัยโลกเรื่องการลดปริมาณขยะเปียกในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขยะฝังถังไม่ว่าจะเป็นหลายรูปแบบที่ลุงอ๊อดทำให้เห็น อีกรูปแบบหนึ่งนี่ก็คือรูปแบบของการใช้ล้อยางรถยนต์ซึ่งมันง่ายใช่ไหมครับ มันง่ายง่ายที่ยิ่งว่าง่ายง่ายง่ายก็แค่เทลงไปราดจุลินทรีย์แค่นั้นแหละครับ แล้วมันเป็นดินก็เอาดินไปขายเอาดินไปใช้เอาดินไปปลูกต้นไม้หรือจะราดจุลินทรีย์ซ้ำลงไปมันก็จะทำไมรู้ไหมครับจะกลายเป็นอะไรที่ ดิน ย่อยสลายได้ง่ายเข้าไปอีกนะครับ ดูตามไปนะครับดินเราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นดินมันเป็นแบบนี้ มีถุงพลาสติกครับ ดินจากเศษอาหารเป็นแบบนี้ ช็อตนี้จะเอาสัก5 นาทีนะครับดูตามไป ดูตามลุงอ๊อดไปนะครับ เจอถุงพลาสติกเอาออกด้วยนะครับ แต่แปลกนะครับท่านผู้ชมในช่วงตรงนี้ยังไม่เจอไส้เดือน นี่ สิ่งที่เราเข้าใจว่า มันยุบลงไป เพราะไส้เดือนมาช่วย คงไม่ใช่แล้วนะครับตรงนี้ ถ้าวิเคราะห์การยุบแบบนี้ด้วยจุลินทรีย์จิตอาสาล้วนๆนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย นะครับ แล้วก็เป็นดินด้วยจุลินทรีย์จริงๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้หวังพึ่งไส้เดือนเลยไส้เดือนมาเกิดเพิ่ม เติมทีหลังแล้วมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวเกลี่ยตรงนี้ก่อนครับมันล้นหนูเกลี่ยตรงเกลี่ยตรงนี้ก่อนเกลี่ยไปทางนี้ก่อน นะครับโอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวล้นหกมาทางด้านข้างนะครับอ่ะตักอีก เดี๋ยวเราจะยกไปโชว์ผลงาน ใครที่ดู YouTube ลุงอ๊อดเนี่ยนะครับเวลามาบ้านลุงอ๊อดเนี่ยเราก็มาดูตามอีกทีของจริงเดี๋ยวมาวางตรงนี้นะอ๋อใครที่อยู่ดู YouTube แล้วก็อยากจะเห็นของจริงเวลามาบ้านลุงอ๊อดก็เดินมาดูเลย ดีอย่างนี้ดินที่เกิดจากถังอย่างนี้ดินที่เกิดจากการฟั่มกองอย่างนี้ดินที่เกิดจากดอกไม้ล้วนๆดินที่เกิดจากเปลือกทุเรียนอย่างนี้ดินที่เกิดจากต้นไม้ต้นใหญ่ๆถูกย่อยสลายเป็นแบบนี้มาดูที่บ้านได้ดินที่เศษอาหารนะครับกลายเป็นดินด้วยล้อยางรถยนต์ก็สามารถที่จะมาดูได้อีก ไปดูของจริงที่นี่เปิดขึ้นมาเลยนั่นแหละครับโอ้ข้างล่างเจอไส้เดือนแล้วครับ เจอกิ้งกือด้วยนะข้างล่างไส้เดือนกิ้งกือ โอ้สิ่งที่แน่ชัดการยุบสลายนะครับของ ดินที่เกิดจากเศษอาหารและล้อยางรถยนต์นี้ไม่มีไส้เดือนครับในช่วงล้อที่1ขึ้นไปนะครับ เกิดจากจุลินทรีย์ย่อยสลายล้วนๆเลยนะในสภาพซึ่งมีความชุ่มชื้นของพื้นดิน นี่ครับเป็นกรณีศึกษา ยกออกมาเลยครับ ล้อสุดท้าย ออกไปแล้ว กลายเป็นกองดินใหญ่ๆแล้วก็ กองดินที่เกิดจากเศษอาหารตรงนี้ฮะเอาใส่นี่ให้หมดเลยว่าอย่าใช้มือนะผมไม่อยากให้ใช้มือเลยนะกระบวยอยู่นั่นให้ใช้ถุงพลาสติกครอบมือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมดุลุงอ๊อดว่า ทำไมให้ลูกน้องไม่สวมถุงมืออะไรต่างๆอะนะครับ ก็ลุงอ๊อดก็เห็นด้วยฮะเห็นตามคำแนะนำด้วยนี่ถุงพลาสติกครับตรงก็ถุงพลาสติกออก เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตักเสร็จแล้ว เรามาชมตรงนี้กันต่อนะครับเยอะมากๆสงสัยถามว่าตรงนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยละครับ ท่านผู้ชมครับไม่มีกลิ่นเหม็นใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็กรณีที่เราขุดออกมาเนี่ยทำไมไม่เจอไส้เดือนทั้งที่บริเวณนี้ไส้เดือนเยอะแยะไปหมดก็ขออธิบายท่านอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างอ่ะมันมีบทอธิบาย ต่างวาระกัน เนื่องจากว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนประมาณช่วงอาทิตย์นะครับบริเวณนี้มี มดแดงอ่ะมดคันไฟมาทำรังบริเวณนี้เป็นรังใหญ่เลยนะฮะ มาทำบริเวณเป็นรังใหญ่เลยแล้วลุงอ๊อดก็นำจุลินทรีย์ราดบ่อยๆเขาก็อพยพไปทางด้านนู้นเดี๋ยวจะไปส่งภาพให้ดูครับเป็นรังใหญ่เลยอาจจะเป็นไปได้ที่ มดคันไฟนั้นอ่ะ เขารบกวน ไส้เดือนอาจจะกินอาจจะกัดไส้เดือนอะไรเงี้ยทำให้ไส้เดือนบริเวณนี้หายไป นะครับอาจเป็นไปได้ซึ่งปกติทั่วไปทุกครั้งเราจะเจอไส้เดือนนี้เยอะมากแต่โชคดีฮะอันนี้ผมชอบมากเลยผมไม่อยากให้มีไส้เดือนมาในกรณีที่ผมจะตักเอาดินไปใช้แล้วมีไส้เดือนติดไปด้วยเนี่ยผมไม่อยากให้มีแบบนั้นอยากให้มีสภาพดินล้วนๆไม่มีสัตว์ต่างๆอยู่ นะครับก็คงอธิบายว่าอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมที่ลุงอ๊อดบอกว่ามดคันไฟเขาย้ายรังจากทางด้านนู้นมาตรงนี้ครับเนื่องจากว่าลุงอ๊อดเนี่ยเอาจุลินทรีย์เข้มข้นไปราดเขาท่านผู้ชมเห็นไหมครับมดคันไฟ <laughs> มดคันไฟมหาศาลนะครับท่านผู้ชม มันย้ายมาอยู่ตรงนี้ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่ครับนี่รังของมดคันไฟนะฮะโอ้โหเยอะมากครับโอ้โหเห็นไหมครับท่านผู้ชม ก็เหตุนี้เองครับทำให้ไส้เดือนบริเวณนั้นอยู่ไม่ได้ แต่ก่อนหน้านี้นะครับไส้เดือนได้ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเศษอาหารเหล่านั้นจนหมดนะครับและต่อมาก็เกิดเป็นมดแดงเข้ามารบกวนทำให้เขากินไส้เดือนไปหมดนะครับและก็ตอนนี้เขากำลังมากินไส้เดือนแถวนี้ครับมดคันไฟ มหาศาลเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมถ้าใครโดนกัดนะครับ แต่ลุงว่าไม่กล้าฆ่าเขานะกลัวบาปกลัวจะต้องไปใช้กรรมไม่อยากใช้กรรมนะครับ ผู้ชม ตอนนี้ดินเกิดจากเศษอาหารล้อยางรถยนต์นะครับก็มาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เหนื่อยเลยครับและนี่ดินเกิดจากใบไม้ครับ ดินเปลือกทุเรียนอยู่ข้างใน นี่ดินเกิดเศษอาหารครับ ดินเกิดจากเศษอาหารครับ ดินเกิดจากเศษอาหาร ดินเกิดจากเศษอาหารดินเกิดจากเศษอาหารดินเกิดจากเศษอาหารดินเกิดจากใบไม้นะครับ โอ้ประกาศขาวสวยฮะงอกขึ้นมาสวยแล้วประกาศขาว โมกก็สวย เอาละครับเดี๋ยวเราจะทำการ ชุดใหม่ นี่ดินใหม่แล้วดินเนี่ยเยอะแยะแบบเดี๋ยวไม่รู้จะเอาดินไปทำอะไรแล้วครับอ่ะเอาล้อยางรถยนต์วางเลยครับ เราเริ่มวางล้อยางรถยนต์ขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับเพราะเรามีขยะมารอแล้วครับให้มันเสมอกันพอดีนะทางนี้นี่มากไปป่ะมากไปหน่อยป่ะให้ดูให้สวยๆนะครับให้พอดีกันนะ มองวงในก็ได้นะวงในโอเค น้ำหนักของยางและความยืดหยุ่นเนี่ยทำให้เขาปิดระหว่างชั้นพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ท่านทั้งหลายทราบอย่างนี้แล้วครับ ผมว่าท่านไม่ทิ้งล้อยางรถยนต์ แน่นอนไหมครับแล้วเราก็มาช่วยกันลดปริมาณขยะให้กับโลกนี้ นะครับโครงการจังหวัดสะอาดของท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เป็นจริงได้เพราะพวกเราร่วมมือกันนะครับอันดับแรกนะครับเราก็ต้องเอาใบไม้ใส่ลงไปก่อนนะครับ อันดับที่สองนะครับเราเอาจุลินทรีย์ ราดก้นหลุมไปก่อนนะครับ ตักถังนี้ให้ท่านเห็นเลยให้ท่านผู้ชมเห็นจุลินทรีย์ของเราเลย ฝ้าพอแล้วพอแล้ว ฝ้าขึ้นติดเลย <laughs> ฝ้าติดที่ข้างถังเลย เอาฝ้าคืนกลับไปด้วย ว่าจริงๆเราต้องคนก่อนนะจริงๆเราต้องคนก่อนนะครับ งั้นฝ้าติดไปโอเคเทเศษอาหารลงเลยครับ ง่ายๆเศษอาหารเปิดฝาเศษอาหารก่อนครับให้ผู้ชมเห็นว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ทำไมเศษอาหารไม่เน่าแล้วแหมเอามีการเอาข้าวมาลอยด้วยนะโอเคครับเทเลยฮะข้าวเยอะก็ใส่ไปได้ เทเศษอาหารรวดเดียวเลยนะครับตอนนี้ แล้วเรามาดูพรุ่งนี้เทได้อีกเทได้อีกมันจะบรรจุเท่าไหร่วันนี้4ถัง เทเลยถังที่1ลงไปแล้วเดี๋ยวเอาน้ำนั้นล้างถังตามสูตร ตามสูตรเอาน้ำล้างถัง น้ำล้างถังเลย ถังที่สอง มา ถังที่สองเทลงไปเลยนะครับ ง่ายๆแต่งดงามโอ้ถังที่สองนี้ท่านผู้ชมมะเขือเทศเยอะเลยแสดงว่าต่อไปเนี่ยเศษอาหารที่เป็นดินแล้วจะมีมะเขือเทศงอกเยอะ ล้างไปเยอะๆหน่อยล้างเยอะๆหน่อย ไม่ต้องกลัวจุลินทรีย์เราเยอะเดี๋ยวตักใหม่แล้วตักใหม่เยอะๆนะครับ คนซะก่อนนะครับ คลิปนี้ไปที่2 นาทีแล้วนะครับ เอาละ ลุงอ๊อดบรรยายแบบทุกทุ่งนะครับพอเข้าใจ ไม่เอาความสวยงามอะไรมากมาย เอาความเข้าใจแล้วนำไปใช้ได้จริงของจริงทำจริง เห็นจริงและทำบ่อยๆทำให้เบื่อไปเลยอ่ะ ท่านผู้ชมดูนะที่ลุงอ๊อดพูดนะ เศษอาหารผักทุกอย่างเนี่ยนะครับ ที่โดนจุลินทรีย์แล้วเขาจะมีสภาพ เป็นไงเหมือนของดอง ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ ถังสะอาดด้วย ถังสุดท้ายเทลงไปเลยแล้ว ปิดเทอมด้วยใบไม้ ดูกันชัดๆใบตรงใบตองมะละกอฟักทองเน่าเน่าไม่เน่าแล้วฮะไม่มีกลิ่นด้วยกลิ่นหอมเปรี้ยวๆหน่อยๆนี่แหละครับ เดี๋ยวเอาล้างเยอะๆนะล้างถังเยอะๆเลยเพราะว่าจุลินทรีย์เราเยอะแล้วก็เทลงไปด้วยตรงนี้จะได้อุดมสมบูรณ์เพราะว่า มดคันไฟได้ย้ายจากตรงนี้ไปแล้วย้ายไปตรงนู้นแล้วไปดูมดคันไฟหน่อย เนี่ยย้ายมาจุดตรงนี้ มดคันไฟ กลับมาใหม่ ถึง5 นาทียัง ยังมีเวลาโอ้ยสบายมากอธิบายเรื่องราวไม่ถึง5 นาทีท่านผู้ชมมันง่ายซะยิ่งอะไรเพราะเราทำจนชำนาญแล้วปิดท้ายด้วยใบไม้ จบเอาถังเหล่านี้ไปใส่ได้ใหม่4 ถัง แล้วถ้ามาดูนะพรุ่งนี้บรืนนี้กดหน่อยมันจะยุบหายไปหมด ยุบหายไปหมดอ่ะง่ายๆตอนนี้เองอ่ะราดด้วย จุลินทรีย์ปิดท้าย เป็นนั้นว่าภารกิจวันนี้ ซึ่งมีภารกิจทุกวันเลยจนกว่าท่านทั้งหลายจะทำได้กันนะครับลุงอ๊อดจะได้วางมือแล้วจะได้พักผ่อนไปทำงานอย่างอื่นเพื่อทางรัฐบาลมีเรื่องราวอะไรมอบหมายให้ลุงอ๊อดไปทำได้ เยอะกว่านี้ได้ดีกว่านี้นะครับวันนี้ก็ทำแบบครัวเรือนไปก่อน นะฮะ ไม่ครัวเรือนแล้วเดี๋ยวนี้ไปแบบระดับฟาร์มหมูเลย <laughs> ไประดับน้ำเสียเป็นคลองๆนะ ครับแต่นั่นนะครับเราเป็นจิตอาสานะครับ เราทำแล้วก็ดีใจในสิ่งที่เราทำนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับ ลุงอ๊อดหัวหน้าจิตอาสาจังหวัดนครปฐมหรือประธานเครือข่ายส่งเสริมการจัดการจังหวัดนครปฐม สวัสดีครับ ที่ต้นโมกเนี่ยออกดอกสวยงามอย่างนี้นะฮะ ปีที่5แล้วนะ สวยมากๆเลยไหมครับท่านผู้ชมออกดอกเต็มสะพรั่งไปหมดทั้งต้นนะครับทั้งสองต้นเลยนะครับ ปีที่5แล้วนะครับที่ลุงอ๊อดปลูกต้นโมกในถังน้ำที่เจาะรูด้านข้างเพื่อชะลอการไหลของน้ำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็มีผลทำให้ต้นโมกเนี่ยมีเวลาได้ดูดกินและอุดมสมบูรณ์ในกระถางใบนิดเดียวอายุ5ปีแล้วนะครับออกดอกสวยไหมครับท่านผู้ชม ใครคิดจะปลูกต้นไม้และไม่มีพื้นดินลองนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใช้กระถางที่เจาะรูด้านข้างเพราะว่าถ้าเราเจาะรูที่ก้นแล้วก็หมดกันครับปรากฏไหลหมดครับ ไม่เหลือ ดูนะสวยไหมครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จภารกิจการเปลี่ยนเศษอาหารขยะต่างๆนะครับในล้อยางรถยนต์ ครับสภาพบ้านก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิมนะครับมีทั้งถังจุลินทรีย์และมีทั้งดินมากมายเลยนะครับ เราจะเห็นว่ากองดินเรามีเยอะมากแล้ว ในจุดที่เรา ตั้ง ขยะเศษอาหารในจุดต่างๆขอบอกว่าไม่มีกลิ่น เหม็นไม่มีหนอนใดๆทั้งสิ้นเลยพิสูจน์ได้จากพรุ่งนี้นะครับจะมีสมาชิกเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีจะเดินทางมาขอจุลินทรีย์จิตอาสานำข้าวที่นี่ของลุงอ๊อดนะครับพรุ่งนี้ท่านจะมาท่านอยู่ศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะจากที่นั่นจะเดินทางมาขอจุลินทรีย์ที่นี่นะครับผมจะถามเขาว่าท่านได้กลิ่นเหม็นอะไรแม้แต่น้อยไหมครับท่านเห็นหนอนไหมอะไรไหม เราจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาเป็นพยานกับเรา นะครับมันไม่มีกลิ่นใดๆทั้งสิ้นเลยทั้งที่ขยะมากมายก่ายกองและตรงนี้คือต้นมะม่วง R2E2 นะครับที่อยู่โคนต้น ที่โคนต้นเป็นที่กองขยะนะครับจากล้อยางรถยนต์เดี๋ยวท่านผู้ชมคอยดูนะครับจะแพนกล้องขึ้นไปขยายให้ท่านผู้ชมดูนะ ว่าลูกใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ดกมากโอ้มันเบอร์ท่านเนี่ย พอเห็นแล้วไหมครับนี่ทางนี้อีกครับทางนี้เยอะมากเลยไหมครับ มะม่วงยังดกขนาดนี้นะครับแล้วจุดนี้มะนาวจะดกขนาดไหน โอ้ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับ นี่มะนาวหรือว่าส้ม มีโทรศัพท์เข้ามาแล้ว เอาเยอะไปหมดเลยนะครับโทรศัพท์นี่ก็โทรกันจังเลยนะ นี่ขนาดแค่ถ่ายวีดีโอนะครับ ก็ฟังเสียงโทรศัพท์ไปนะฮะ โทรจังเลยครับท่านผู้ชม โทรมากันทั่วประเทศนะฮะตอนนี้ แล้วก็มีจากเทศบาลธรรมศาลาด้วยนะจะเดินทางมาอุ้ยหลายท่าน พบกันใหม่ตอนหน้าครับท่านผู้ชม ว่าจะมีคณะเดินทางมาจากจังหวัดสระบุรีในวันพรุ่งนี้ เพื่อมาขอจุลินทรีย์ไปใช้ในโครงการสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเผอิญวันนี้ท่าน
พอดีว่า ผมอ่ะไม่ได้ทำงานที่สอยแล้ว
ครับ
ครับผม
เขาคือ ศูนย์มวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานที่มาบ้านลุงอ๊อดในวันนั้น
ครับ
พอดีเขาผ่านมาแล้วเขาคิดถึง
ครับผม
แล้วแวะมาทักทาย ผมถามคำถามท่านเลย
ครับ
ท่านได้กลิ่นเหม็นอะไรไหม
ไม่มีครับ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
ไม่มีครับผมกินดิน
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ถ่ายวีโอเนี่ย ถามจริงท่านได้กลิ่นเหม็นอะไร
ไม่มีไม่มีเลย
มันกลับสดชื่นเพราะต้นไม้ด้วยไหม
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงครับท่านผู้ชม
จะเป็นธรรมชาติ ใช่ครับกลิ่นธรรมชาติไม่มีกลิ่นเหม็นของขยะ
กลิ่นธรรมชาติเลย แล้วเป็นไงตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับท่าน
ตอนนี้ก็กลับไปช่วย ไปประจำอยู่หน่วยต้นสังกัดครับอยู่กองบัญชาการกองทัพไทยครับ
หน่วยต้นสังกัดที่ กองบัญชาการกองทัพไทย
สำนักงานตรวจสอบภายในทหารใช่
อะไรนะ
สำนักงานตรวจสอบภายในทหาร
โอ้แล้วเมื่อไหร่จะตรวจสอบลุงอ๊อดบ้างเนี่ย
<laughs>
<laughs> แล้วมากับใครในรถ
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวด้วยโอ้โหครับท่านผู้ชมครับหนุ่มโสดรูปหล่อผมพูดเล่นไปนะแต่ไม่รู้อาจจะเป็นแฟนกี่คนเนี่ย
ใช่ครับผม
อัธยาศัยดีมากนะครับผ่านมาก็มาจำลุงอ๊อดได้บ้านหลังนี้มันคุ้นๆนี่ว่า <laughs> วันก่อนศูนย์มวยการใหญ่ผมยังเคยพูดเลยวันที่ศูนย์มวยการใหญ่มาแล้วก็มีการทำตรงเนี้ยท่านพลตรีอะไรตอนนั้นอ่ะพลตรีอะไร
พลตรีทิติพลครับ
พลตรีอะไรนะ
ทิติพลครับ
พลตรีทิติพลที่นำทีมมาที่บ้านลุงอ๊อดอ่ะลุงอ๊อดจับท่านสาธิตเนี่ยไอ้ล้อยางรถยนต์ตรงเนี้ยปรากฏว่า27วันกลายเป็นดินจริงๆตอนนั้นนะฮะก็เลยกล่าวถึงท่านนึกถึง โอเคครับก็ขอบคุณมากๆที่แวะมาอย่างน้อยตัวนี้ได้ประโยชน์เป็นพยานว่ามันสดชื่นไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
ครับ
ทุกคนมาช่วยกันนะฮะมาเปลี่ยนขยายเป็นดินกันนะครับสวัสดีคร
ครับผมครับสวัสัดีครับ
บ ท่านนี้บอกว่าอะไรนะ
หึ
มันเป็นส้มเหรอ
มะนาวเหรอครับ
ไม่รู้ตอนแรกท่านบอกอะไร
เป็นส้ม
เห็นไหมครับผู้ชมใครๆมาก็บอกว่ามันส้ม <laughs> นี่นะฮะมะนาวที่ไม่ต้องใส่ปุ๋ย มอบให้ท่านไปนั่งดมในรถ
ครับขอบคุณครับ
นั่งชิมมะนาวบีบใส่นั่นก็ดีนะ
ลูกใหญ่มาก
นะครับไม่รู้จะหาอะไรฝากให้คิดถึงเจอกันสักทีก็ฝากมะนาวแล้วกันนะครับ
ได้ครับ